มาดูกันที่เรื่องราวของความรักนะคะของทายาทนักธุรกิจชื่อดังในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีพิธีแต่งงานทายาทในเครือสาธิตกรุ๊ป และก็เป็นหุ้นส่วนของ Hicable สะเดานะคะ หอบสินสอดเงินสด สิบ ล้านบาทค่ะ ทองคำแท่งน้ำหนัก หนึ่งร้อย บาท และก็เครื่องเพชรน้ำหนักถึง สองกะรัต ไปขอแต่งงานกับสาวนะคะ เรียกว่าพิธีเนี่ยอลังการอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่โรงแรมเดอะวิสตาในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญอดีตรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ให้เกียรติเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะในพิธีมั่นฝ่ายเจ้าบ่าว ระหว่างเภสัชกรหญิงนิสนาธนพันธ์พาณิชย์บุตรนายสุธรกับนางวันวิสาธนพันธ์พาณิชย์กับนายสุภกิจลิ้ววัฒนโชตินันท์และก็บุตรของนายแสงอรุณหรือว่าเฮียแปนกับนางสุมิตราหรือว่าเจ๊ปารีสนะคะลิ้ววัฒนโชตินันท์ค่ะ ซึ่งบอกว่าฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยนะคะจบการศึกษาด้านเภสัชกร ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยจบการศึกษาด้านวิศวกรการออกแบบ ซึ่งในส่วนของโรงแรมวิสตาซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดแต่งงานแต่งงานเนี่ยนะคะ เจ้าบ่าวเป็นผู้ออกแบบเองเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนการตกแต่งทั้งภายนอกภายในเนี่ยก็เป็นฝีมือของพี่ชายเจ้าบ่าวเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดเลย คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวค่ะบอกว่าได้มอบเงินสดให้กับคู่บ่าวสาวเนี่ยไว้เป็นทุนสำหรับการครองคู่จำนวนหนึ่ง และก็มอบของขวัญเป็นรถยนต์ New Honda Civic ให้ใช้อีกหนึ่งคันค่ะ
ค่ะ
โดยพิธีมั่นในวันนั้นก็มีพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมไปถึงแขกผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ไปร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งทีเดียวค่ะส่วนในช่วงค่ำเนี่ยนะคะก็เป็นพิธีของงานเลี้ยงค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ห้อง The Vista Hall ชั้น สิบเอ็ด ก็มีทางด้านของพลตำรวจตรีอัมพลบัวรับพร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะ และก็เป็นอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ค่ะ
เดินทางค่ะกลับมาเป็นประธานในพิธี และก็กล่าวให้โอวาทกับคู่บ่าวสาว โดยมีนายถาวรเสนเนียมอดีตผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และก็แขกผู้มีเกียรติที่ร่วมเป็นสักขีพยานเนี่ยนะคะ แล้วก็ร่วมรับประทานอาหาร กับ แสดงความรักนะคะกับทั้งคู่เนี่ยบอกว่าคนแน่นมากเนี่ยนะคะ และบรรยากาศก็คึกคักแล้วก็อบอุ่นกันอย่างที่เห็นนะคะ
แหม
เพราะว่าทั้งคู่ถือว่าเป็นเป็นที่รักของคนในครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีชื่อเสียงในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางเรา Hicable ที วี นะคะก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวค่ะ ครองคู่กันอย่างมีความสุขนะคะจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะแหม
แหมแอบเห็นนี่แบบว่า
ปิดท้ายด้วยภาพ ภาพหวานๆแบบนี้เจ้าสาวสวย
หวานเลยทีเดียว ค่ะ
เจ้าบ่าวก็หล่อทีเดียว เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะคะอ่าแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยละกันค่ะ